สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MeeMoney ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของการเงินกันอีกแล้วนะคะ โดยวันนี้ปุ้นหยิบเอาสินค้าทางการเงินตัวหนึ่งนะคะ มาเล่าให้ฟังนั่นก็คือเรื่องของประกัน Unit Link นั่นเองค่ะ สืบเนื่องจากว่าช่วงนี้มีโอกาสได้เจอลูกค้าใหม่นะคะ แล้วก็ได้ทบทวนแผนการเงินกับพอร์ตสินค้าทางการเงิน ของลูกค้าหลายท่านค่ะ และพบว่าสินค้าที่คนเริ่มนิยมแล้วก็มีติดพอร์ตกันมากขึ้นนั่นก็คือเรื่องของประกัน Unit Link กันนั่นเองนะคะ โดยที่ผู้สังเกตเห็นว่าบางคนเนี่ยมีความเข้าใจในประกัน Unit Link ค่อนข้างสูง แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะคะว่าตัวประกัน Unit Link ที่ตัวเองซื้อไว้เนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยมันตรงกับโจทย์ที่เราตั้งเอาไว้หรือเปล่านะคะ วันนี้ก็เลยเอาเรื่องของประกัน Unit Link มาเล่าให้ฟังค่ะ มี 7 ข้อนะคะที่อยากให้รู้ เริ่มต้นกันเลยค่ะว่าประกัน Unit Link อ่ะมันจริงๆคือมันเป็นประกันนะคะ มันเป็นประกันชีวิต มันไม่ใช่เงินฝาก มันไม่ใช่กองทุนรวมล้วนๆ มันไม่ใช่กองทุนที่มีแถมประกัน หรือว่าไม่ใช่ประกันแถมกองทุนทั้งสิ้นนะคะ แต่มันคือประกันกับกองทุนรวมที่ผูกติดกันค่ะ ชื่อของมันคือคำว่า Unit Link ใช่ไหมคะคำว่า Unit มาจากคำว่า Unit หรือว่าหน่วยลงทุนในกองทุนรวมค่ะคำว่า Link มันก็คือการเอาประกันกับ Unit ในกองทุนรวมเนี่ยมาลิงก์เชื่อมติดกันนั่นเอง เพราะฉะนั้น2อย่างนี้มันมีความสำคัญเท่าๆกันเลยนะคะ มันสามารถที่จะเลือกแบบ balance ให้2อันนี้มันเท่าๆกันได้เลย แต่ต้องอย่าลืมว่ามันจะต้องมีทั้ง2ข้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ความต้องการไม่ใช่เรื่องของการจัดการความเสี่ยง หรือว่าตัวเองเนี่ยมีการจัดการความเสี่ยงในเรื่องอื่นๆ ด้านอื่นๆ กับสินค้าการเงินอื่นเนี่ยได้ดีอยู่แล้วนะคะ ตัวประกัน Unit Link เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่สินค้าที่เหมาะกับโจทย์ของเรามากนักนะคะ โดยที่ประกัน Unit Link เนี่ยมันตอบโจทย์ทั้งคนที่อยากที่จะได้เรื่องของความเสี่ยง แล้วก็ยังอยากได้โอกาสในการลงทุน โอกาสที่จะทำให้เงินเติบโตโดยผ่านระบบของกองทุนรวมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างของมันนะคะ มันเป็นทั้งประกัน เป็นทั้งกองทุน และที่สำคัญ ถ้าเราไม่นี้ประกันนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการจัดการความเสี่ยง ไม่ได้ต้องการซื้อประกัน ปุ้นอยากจะแนะนำว่าให้ข้าม Unit Link ไปเลยค่ะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เราเนาะ2ค่ะ ถ้าเกิดจะศึกษาหรือว่าเริ่มสนใจแล้ว โอเค เอ้ย เราอยากได้ทั้งการจัดการความเสี่ยง แล้วก็อยากได้ทั้งผลตอบแทน สิ่งที่เราต้องศึกษาในโครงสร้างของประกัน Unit Link นั่นก็คือเรื่องของค่าธรรมเนียมนั่นเองนะคะ เพราะว่าโครงสร้าง Unit Link เนี่ยมันมีค่าธรรมเนียมอยู่หลายตัวนะคะ แล้วก็มันมีค่าธรรมเนียมอยู่หลากหลายรูปแบบ บางตัวเนี่ยคือเก็บจากเบี้ยประกันที่เราซื้อที่เราจ่ายในแต่ละปี บางตัวเนี่ยเก็บออกจากมูลค่าหน่วยลงทุนที่เรามีอยู่ในกองทุนรวมแล้วหักออกมาอัตโนมัตินะคะ ถึงแม้ว่าเบี้ยประกันที่เราจ่ายให้กับกรมธรรม์ Unit Link อะค่ะ มันจะมีค่าค่อนข้างคงที่อย่างที่หลายๆคนรู้ว่าเบี้ยมันไม่ได้ปรับเพิ่มตามอายุ แต่ว่าโครงสร้างข้างในของกรมธรรม์Unit Link อะค่ะ มันมีค่าใช้จ่ายที่ปรับเพิ่มตามอายุนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ลองไปศึกษาเรื่องของค่าธรรมเนียม โครงสร้างการขึ้นค่าธรรมเนียมในกรมธรรม์ประกัน Unit Link ให้ดี ถึงแม้ว่าเราจะจ่ายเบี้ยคงที่ แต่ค่าธรรมเนียมข้างในไม่คงที่นะคะ มาถึงเรื่องข้อที่ 3 ค่ะถอนเงินจากประกัน Unit Link ได้ไหม คำตอบคือถอนได้นะคะ ส่วนถอนได้แล้วถอนได้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ก็ต้องมาดูว่า 1 มูลค่าเงินที่เรามีเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่นะคะ 2 ถ้าเราถอนในช่วง 5-7 ปีแรก อันนี้แล้วแต่บริษัทประกันในการกำหนดเงื่อนไขนะคะ 5-7 ปีแรกของกรมธรรม์เนี่ย ถ้าเราถอนในช่วงนี้มันจะมีเรื่องของค่าธรรมเนียมในการถอน เพราะฉะนั้นก่อนที่จะถอนเงินออกจากกรมธรรม์ Unit Link อะค่ะ ก็คิดให้ดีก่อนนะคะ พิจารณาให้ดีก่อนว่าเอ้ย การถอนนี้มัน make sense แล้วก็มันเหมาะสมกับสถานการณ์ทางการเงินของเราหรือเปล่านะคะ มากันที่ข้อที่ 4 ซึ่งต้องบอกว่ามันคือจุดเด่นของตัวกรมธรรม์ Unit Link นะคะ คนที่เลือกซื้อกรมธรรม์ Unit Link เนี่ย ก็มักจะชื่นชอบในจุดเด่นตัวนี้ของเขานั่นแหละค่ะ นั่นก็คือเรื่องของความยืดหยุ่นนะคะ โดยกรมธรรม์ Unit Link เนี่ยสามารถปรับเพิ่มลดความคุ้มครองตามกรอบที่บริษัทประกันกำหนดได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คนหนึ่งคนเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องการทุนประกันหรือว่าความคุ้มครองชีวิตสูงๆตลอดเวลานะคะโดยเราอาจจะต้องการแค่เฉพาะช่วงที่เราดูแลใครบางคนเท่านั้น เราอาจจะต้องการเฉพาะช่วงที่เราดูแลลูก หรือว่าเราอาจจะต้องการเฉพาะช่วงที่เรากำลังดูแลพ่อแม่อยู่ แต่ถ้าเกิดผ่านพ้นช่วงเวลาเหล่านั้นไปแล้วอะค่ะ ความคุ้มครองประกันชีวิตเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความจำเป็นของเราอีกแล้ว ในโครงสร้างของตัวประกัน Unit Link เนี่ยเขาออกแบบมาให้เราสามารถปรับลดความคุ้มครองลงมาได้แบบฮวบเลยนะคะ การที่เราปรับลดลงมาเนี่ย มันทำให้ค่าใช้จ่ายในกรมธรรม์เนี่ยมันลดลงด้วยนะคะ ซึ่งความยืดหยุ่นตรงนี้แหละค่ะ มันจะสามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนที่หลากหลายรูปแบบในแต่ละช่วงอายุได้เนาะ ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นนะคะ เรื่องของการลดหย่อนภาษีค่ะ พอมาพูดของ เรื่องของภาษี เราก็ต้องเอาเรื่องของกฎเกณฑ์ของกรมสรรพากรเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ โดยการลดหย่อนภาษีของกรมธรรม์ Unit Link เนี่ยจะแตกต่างกับตัวกรมธรรม์ทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถนำเบี้ยประกันที่เราจ่ายผ่านกรมธรรม์ Unit Link เนี่ยนำไปลดหย่อนได้ 100% เราทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ เราสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้เฉพาะส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายในการประกันภัยต่างๆเท่านั้นนะคะ โดยในแต่ละปีเนี่ยบริษัทประกันเขาก็จะมีการแตกรายละเอียดอะค่ะมาให้เราว่าในปีนั้นเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรอยู่บ้าง แล้วเราก็นำเฉพาะค่าใช้จ่ายนะคะไปลดหย่อนภาษีค่ะ ส่วนที่เป็นของกองทุนรวม ส่วนที่เป็นเรื่องของการลงทุน จะไม่สามารถนำไปลดหย่อนภาษีในหมวดประกันภัยได้นะคะ มากันที่ข้อที่ 6 ค่ะ ข้อนี้สำคัญอีกข้อหนึ่งนะคะ คือการเงินหรือว่ามูลค่าเงินในกรมธรรม์ Unit Link อะค่ะ ไม่มีการการันตีผลตอบแทนนะคะ ไม่มีการรับประกันใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นมันจะแตกต่างกับกรมธรรม์ประกันสะสมทรัพย์หรือกรมธรรม์ประกันบำนาญที่เราซื้อเอาไว้สมัยแบบดั้งเดิม หรือว่าที่อันนี้เป็นแบบ ประกันพื้นฐานละกันเนาะ แบบประกันพื้นฐานสะสมทรัพย์พื้นฐานหรือบำนาญพื้นฐานเนี่ย อันนั้นนะคะเขาจะมีการการันตีผลตอบแทน แต่ว่าถ้าเป็นตัว Unit Link เนี่ยจะไม่มีการการันตีผลตอบแทนใดๆเลยนะคะ โดยผลตอบแทนที่เราได้มันก็จะขึ้นอยู่กับกองทุนที่เราเลือกลงทุนนะคะ เอกสารหรือว่าตัวเลขต่างๆที่เราเห็นอยู่ในเอกสารนำเสนอขายค่ะ มันเป็นเพียงแค่แบบจำลองเท่านั้นนะคะ มันเป็นแค่สมมุติฐานเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นของจริงเนี่ยเราคงไม่ได้ตามเลขนั้นนะคะ แล้วก็บริษัทประกันเขาก็ไม่ได้การันตีจ่ายตามที่อยู่ในเอกสารนะคะ สำหรับข้อสุดท้ายค่ะ อันนี้เป็นข้อแนะนำแล้วกันนะคะว่าถ้าเกิดเราสนใจอยากที่จะซื้อตัวกรมธรรม์ประกัน unit link เนี่ย อย่างน้อยๆปุ้นก็แนะนำว่าควรจะจัดพอร์ตกองทุนที่อยู่กรมธรรม์เนี่ยด้วยตัวเองนะคะ หรือไม่ก็สอบถามคนที่นำเสนอก่อนค่ะว่าเงินที่เรากำลังจะเอาไปลงเนี่ยเขาเอาไปลงทุนในกองทุนประเภทไหน ลงทุนในสินทรัพย์อะไร เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ลงทุนแล้วเสี่ยงเกินไป เกินความรู้ความสามารถความเข้าใจของเราในเรื่องของระบบทางการเงินแล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 7 ข้อที่ฝากเอาไว้สำหรับคนที่ซื้อประกัน Unit Link นะคะ สุดท้ายก่อนจากกันนะคะ ขอฝากไว้ว่าขอให้ใช้สินค้าทางการเงินเนี่ยเป็นเพียงเครื่องมือในการตอบโจทย์ชีวิตเรานะคะ แล้วก็ไม่มีสินค้าทางการเงินตัวไหนเนี่ยสามารถตอบปัญหาตอบโจทย์ได้ทุกโจทย์ของชีวิตเรานะคะ เราจึงต้องเลือกใช้สินค้าการเงินบางอย่างบางตัวเพื่อตอบโจทย์บางเรื่อง และเราก็คอยดูให้มันเป็นส่วนผสมที่มัน balance กับชีวิตของเราละกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ แล้วเราพบกันใหม่ในตอนหน้า แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการจัดการเงินนะคะ เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องยากค่ะ แต่ว่าต้องใส่ใจแล้วก็คอยดูแลมันเยอะๆนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ